เต็มสิบไม่หักจริงๆสำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตของลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษา มโนบาลในช่วงนี้ และล่าสุดบนเวทีคอนเสิร์ต Deadline in Paris ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส หลังจากได้เห็นภาพที่แฟนๆ แชร์ในโซเชียลกับการแสดงบนเวทีของลิซ่าที่ใส่เต็มก็เป็นลิซ่าที่เพิ่งมาเสิร์ฟภาพให้แฟนๆ ได้ดูกันเองเลย กับภาพบรรยากาศทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง และความแซ่บของลิซ่าที่ไม่มีอะไรมากั้นจริงๆ สวยจึ้งทุกช็อต และแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า "Starting off the European tour strong in Paris" และแฟนๆ ชาวไทยและอินเตอร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ เช่น น่ารักที่สุด สวยยัยแม่สวยยัยยัยสุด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 เอ็นดูลูกสาวสดใสยันหลับ Queen so beautiful สวยมาก stunning she's my queen so beautiful Lisa I'm happy to see you in Paris เอาอีกค่ะ